สายมูเตลูคืออะไร มีที่มาจากไหน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความเชื่อของสายมูในแต่ละประเทศค่ะ เรื่องของความเชื่อไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง ไปจนถึงเรื่องราวของดวงชะตา เป็นความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมาช้านาน แต่ในช่วงหลายปีหลัง ความเชื่อเหล่านี้กลับเป็นเทรนด์ฮิตอีกครั้งในชื่อของมูเตลู แต่เทรนด์มูเตลู หรือสายมูเตลูคืออะไร ความหมายของมูเตลูมีที่มาจากไหน และทำไมถึงกลายเป็นเทรนด์ฮิตตั้งแต่ดารานักแสดง เซเลบ ตลอดจนถึงผู้คนทั่วไป ต่างก็หันมาให้ความสนใจกับสายมู มีคำตอบมาฝากกันในคลิปนี้ค่ะ คำว่ามูเตลู เริ่มเป็นคำฮิตติดเทรนด์ตั้งแต่ช่วงที่ตะกรุดแฟชั่น หรือกำไลข้อมือเครื่องรางเริ่มมาแรง ด้วยความที่บรรดานักแสดงศิลปินเซเลบคนดัง ต่างหันมาใส่เครื่องราง ตามความเชื่อแบบไทย เข้ากับแฟชั่นได้อย่างลงตัวและสวยงาม สามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน จนคนทั่วไปเริ่มทำตาม และหามาบูชากันบ้าง กลายเป็นเทรนด์ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง และเป็นที่มาของชื่อที่เรียกติดปากว่ากำไลมูเตลู ที่หาซื้อได้ทั่วไปจากร้าน Official หรือจากร้านค้าออนไลน์ ที่มีกำไลนำโชคเหล่านี้เช่นกันคำว่ามูเตลูนั้นนะคะ
ซึ่ง
เชื่อว่ามาจากชื่อภาพยนตร์เก่าอายุ ยี่สิบห้า ปีของอินโดนีเซีย ชื่อเรื่องมูเตลูศึกไสยศาสตร์ เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับหญิงสาวสองคนที่ใช้มนต์ดำต่อสู้กัน เพื่อแย่งชิงชายหนุ่มคนหนึ่ง อีกทั้งในภาพยนตร์ยังมีการท่องคาถาที่เริ่มด้วยคำว่ามูเตลูด้วย ความหมายของมูเตลูในเวอร์ชั่นภาพยนตร์จึงสื่อถึงไสยศาสตร์มนต์ดำและคุณไสยนั่นเองค่ะ ขณะที่เมืองไทยในปัจจุบันของเรานั้นนะคะ ที่มีการนำคำนี้มาใช้สายมูเตลู คือการบูชาและความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังไปจนถึงพิธีกรรมต่างๆ ที่มีความหมายเชิงบวก สื่อถึงเสริมดวงชะตาชีวิตด้านต่างๆ ทั้งการเรียน การเงิน การงานความรัก ดึงดูดทรัพย์และโชคลาภ ไปจนถึงการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากความเชื่อนี้ก็ทำให้เรานำคำว่ามูเตลูมาใช้ในแง่บวก ทั้งการไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบูชาเครื่องราง การเสริมดวงชะตา เสริมโชคด้วยพิธีกรรมต่างๆ และสายมูของแต่ละประเทศจะมีความเชื่ออะไรที่น่าสนใจบ้าง เหมือนและแตกต่างกันตรงไหน เรามาเริ่มกันที่ประเทศไทยกันก่อนเลยค่ะสายมูในประเทศไทยของเรานะคะ เรียกได้ว่ามีความเชื่อที่หลากหลายมาก เพราะคนไทยบางส่วนนะคะ ก็มีความชอบเรื่องดวงและไสยศาสตร์ ความเชื่อกันอยู่แล้วค่ะ เราจึงเปิดรับความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูในแต่ละท้องถิ่นกันได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นการบูชาเครื่องรางแบบไทยๆ อย่างตะกรุด ต่อเงินต่อทอง การสักยันต์ กำไลมูเตลู กระแสการไปสักการะขอพรไอ้ไข่ หรือการทำพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อตามเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้ความเชื่อสายมูจากต่างประเทศอย่างการพกเครื่องรางโอมาโมริของญี่ปุ่น การไปไหว้วัดหวังต้าเซียน และพกเครื่องรางของทางวัดหวังต้าเซียน และวัดดังในฮ่องกง ก็ได้รับความนิยมมากในหมู่คนไทยในช่วงหลายปีมานี้เช่นกันค่ะ สายมูเตลูในญี่ปุ่น สำหรับญี่ปุ่นสายมูเตลูคือการพกเครื่องรางนำโชคที่เรียกว่าโอมาโมริ เครื่องรางประเภทนี้นะคะ จะเป็นถุงผ้าไหมขนาดเล็ก ปักลวดลายสวยงาม ปากถุงรูดเปิดได้ ด้านในมีเครื่องรางที่ทำด้วยกระดาษ ไม้ ผ้า หรือเหล็ก มีความหลากหลายให้เลือกนะคะ เช่นเครื่องรางให้ประสบความสำเร็จ เครื่องรางเสริมดวงการเงิน เครื่องรางด้านการเรียนและการสอบ เครื่องรางเพื่อการเดินทางปลอดภัย เครื่องรางเสริมโชคลาภ นอกจากนี้ยังมีโอมาโมริที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากวัดต่างๆ ทั่วญี่ปุ่นให้สายมูตามไปเลือกมาพกพาด้วย เช่นเครื่องรางลิงสามตัวจากศาลเจ้านิโก้โทโชกุที่ช่วยให้พรเรื่องสุขภาพ การเรียน และการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย หรือจะเป็นคันมูชูบิ เชือกถักสำหรับคล้องกระเป๋า หรือทำเป็นกำไลข้อมือจากศาลเจ้าอาซากายะชินเมกุที่มีให้เลือกถึง สิบห้า สี แต่ละสีก็ช่วยเสริมดวงด้านต่างๆเป็นต้น ส่วนความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น ก็มีความเชื่อสายมูเป็นของตัวเอง เช่นการไปข้ามสะพานขอพรความรักเมื่อได้ไปเที่ยวที่ชูเซนจิเป็นต้น ในส่วนของฮ่องกงก็ได้กลายเป็นพิกัดยอดฮิตสำหรับสายมูเตลูไปแล้ว เพราะเขาดังและขึ้นชื่อในเรื่องของการเดินสายไหว้พระขอพรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระขอพรขอโชคลาภ วัดแชกงหมิว วัดกังหัน ไหว้พระเสริมบารมีที่วัดโปหลิน ไหว้พระขอพรให้มีลูกที่วัดเจ้าแม่กวนอิม หรือจะเป็นเรื่องการเรียนและการงานที่วัดมันโม รวมถึงไฮไลท์ที่ฮิตที่สุดอย่างการไปไหว้พระขอพรเรื่องสุขภาพ ความรักที่วัดหวังต้าเซียน ที่สำคัญถ้าหากไปแล้วก็อย่าลืมบูชาเครื่องรางกลับมาพกติดตัวไว้เสริมดวงกันด้วยล่ะ เรามาต่อกันที่ไต้หวัน ไต้หวันเองก็คล้ายฮ่องกงค่ะ คือนอกจากจะเป็นทริปสำหรับสายกินแล้ว การเดินทางมาไต้หวันยังเป็นพิกัดยอดฮิตของคนอยากมาไหว้พระขอพรเนื้อคู่จากเทพเท่าจันทราที่วัดหลงซาน ส่วนถ้าใครอยากขอพรเรื่องสุขภาพต้องไปที่ทะเลสาบสุริยันจันทราที่มีวัดเสียนจาง นอกจากนี้ยังมีวัดเหวินอู่ที่คนนิยมไปขอพรเรื่องการเรียนการทำงาน และให้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่นอีกด้วยค่ะ สายมูเตลูไม่ได้มีเฉพาะฝั่งเอเชียเท่านั้นนะคะ แถบประเทศฝั่งตะวันตกเองก็มีสายมูเช่นกันค่ะ ถ้าพูดถึงชาวฝั่งตะวันตกหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าพวกเขาเองก็มีความมูแบบฝรั่งฝรั่งเหมือนกัน โดยเราจะขอพูดรวมๆ เพราะความเชื่อทั่วไปของเขาก็จะคล้ายคลึงกันค่ะ สำหรับชาวตะวันตกสายมูนะคะ คือความเชื่อเรื่องทริคต่างๆค่ะ เช่นเรื่อง Lucky Number ค่ะ หรือตัวเลขนำโชค การพกเครื่องรางนำโชคอย่างสัญลักษณ์รูปเกือกม้า เครื่องรางตาข่ายดักฝันร้าย เครื่องรางดวงตาปีศาจที่ช่วยปกป้องเราจากโชคร้ายเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีสายมูแบบจริงจังอย่างการพกเครื่องรางที่เรียกว่าขวดแม่มด ซึ่งเป็นขวดขนาดเล็กที่บรรจุน้ำมันสมุนไพร หรือวัตถุดิบธรรมชาติที่เชื่อว่ามีพลังในด้านต่างๆ เช่นการคุ้มครองการรักษา หรือการนำโชคเรื่องความรัก ซึ่งเป็นความเชื่อในศาสนาศาสนาหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นศาสนาเก่าแก่ และเป็นความเชื่อที่มีมานานนับตั้งแต่โบราณของฝั่งตะวันตกค่ะ ขอขอบคุณบทความดีๆจากเว็บไซต์ ShopBackTip ขอบคุณและสวัสดีค่ะ